เดี๋ยวเราพาไปชมทีมงานเสี่ยคริสนิดหน่อยนะครับนี่ รถ 12 ล้ออยู่นี่ครับ ไม่รู้ทีมงานก็วิ่งอยู่ตรงไหนเนาะ เมื่อวานฝนตกครับไม่ได้วิ่งวันนี้นี่เลย ฝนไม่ตกก็พอดีครับ มาวิ่งต่อ ดีเลยครับได้รถดำมาวิ่งนี่ดูทางครับเมื่อก่อนมันรกมากครับตรงนี้ ขนาดรถไถวิ่งยังชิดเลยครับ มันเป็นที่รกร้างนะครับตรงนี้ คลองนี้ไม่ค่อยมีคนสัญจรนะครับ ได้มาทำความสะอาด แล้วก็มาถ่ายแบบสนุกๆนะครับทุกวันนี้ YouTube ก็เงียบ คนทำ YouTube เกือบหมดแล้วนะครับไม่มีใครทำแล้ว ใจนะครับเมื่อก่อนนี่รายได้ดีนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว คนไม่นิยมกันเล่นกันแล้วครับมาเล่น Facebook กับ TikTok นะครับ YouTube นี่ เงียบแล้ว โอ้อุตส่าห์มาสูบน้ำนี่เพื่อวิ่งได้นะครับนี่ น่าจะสูบใส่ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยที่กำนันหลงครึ่งหนึ่งครับ ที่เสี่ยคริสครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปห้วยปอนะครับหลังบ้านหลังหมู่บ้านนะเป็นคลอง แต่ไม่ค่อยมีคนสัญจรแล้วครับถนนนี้ อ๋อถนนหลักนี่ถนนสวยครับ ทางนี้นี่เป็น ที่รกร้างนะครับ ใครขับไมโครน่าจะจันจักนะฮะ น่าจะเป็นงานเหมานะครับผมยังไม่ได้ถามรายละเอียดเลย เห็นเขาใส่เยอะกันนะ ปกติหน้าฝนยังไม่ใส่เยอะนะครับแต่นี่อัดเต็มลำครับทุกคัน แต่น่าจะงานเหมาแล้วนะ คันนี้ก็ปกติจะเป็นทอทงนะครับแต่ไม่รู้ใครขับนะ น่าจะทอทงแล้วครับ YouTube นี่ทำเล่นๆ สนุกๆ ไปครับ ดีกว่าอยู่ว่างๆ นะครับนะ เฮ้ย คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยเนี่ย ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเนี่ย มันจะหมดคลิปแล้วนะ ว่าจะปิดคลิปแล้ว โอ้ แดดออก เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะแดดร้อน